สวัสดีค่ะ มื้อนี้สิพามาย่างเห็ดเด้อจ้ะเด้ อย่างเห็ดกินข้าวแลง ย่างเห็ด <coughs> ย่างเห็ดตะไคร้ กับเห็ดเฟือง ตำแจ่วนี่มีมะพริกพร้อม ข้าวแลงเด้อจ้ะ พี่น้องได้หยังกินข้าวแลงเนาะมื้อนี้เนาะ ฮ้อน อากาศนั่นเลยจังฮ้อนแต่นึกว่าฝนสิตกบนในมืด หกโมงกว่าแล้วจ้ะ เห็ดข้าวแลง ย่างเห็ดตะไคร้กับเห็ดฟาง ตำแจ่วเห็ดเด้อมื้อนี้เด้อพี่น้องเอ้ย กินนำกันเด้อแซ่บๆ มากินด้วยกันแซ่บๆ เห็ดตะไคร้ เห็ดออหลายแล้วล่ะแต่ว่าไปเก็บยังมีทันได้นั้น ซื้อเอาจำไปเก็บไม่ได้ดอกมีทันเขา ไปเก็บไม่ทันเขา เขาไปแต่ดึกๆเขาไปไต่เอาเนาะ เลยไปเก็บไม่ทันเลยไปซื้อ ซื้อเห็ดมาย่าง เด้อมากินแจ่วเห็ดนำกันเด้อเห็ดตะไคร้หอมหอมเด้อจ้ะ แต่ว่าหาดอกน้อย มีแต่ดอกน้อยๆ มันแรงเนาะ <laughs> ฝนมีตกจักเธอ ยายละออก็ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ยายละออ ขอบคุณทุกท่านและก็ขอให้เป็นกำลังใจกันยาวๆไปเนาะจ้ะเนาะ สู้ๆไปนำกันเด้อจ้ะเด้อสู้ๆไปนำกัน ได้หยังกินข้าวแลงกันเนาะเอ็ดหยังกินข้าวแลงกันเนาะมื้อนี้ เดี๋ยวเราออกก็ย่างเห็ดเฟืองนี่แหละจ้ะ เห็ดฟาง ไม่ละ ย่างเห็ดฟางแล้วก็พริกหอมกระเทียมตำแจ่วจ้ะ ก็ลวกดอก ลวกข่าค่ะข่าอ่อน ลกขาอ่อนค่ะ ซั้นก็คลิปนี้ก็ขอฝากไว้เท่านี้แหละล่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครบ์หน่อยเด้อ เธอนำหน่อยเด้อจ้าเด้อ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่ บ๊ายบาย